5 4 3 2สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์ Channel นะคะ วันนี้นะคะ เก๋จะมาทำคลิปตามคำเรียกร้องของทุกคน นั่นก็คือ ทุกคนบอกว่าอยากดูเก๋ทำคลิปคนเดียว แล้วก็ทำคลิปแบบ real ๆ แบบว่าถ่ายคลิปแบบ vlog อะไรอย่างเงี้ย ไปเที่ยวหรือไปไหนก็ได้
เก๋ไก๋สไลเดอร์ comeback แล้ว ลุยทำคลิป YouTube คนเดียวยอดผู้ติดตามพุ่งถึง 16 ล้านคน ยูทูบเบอร์สาวที่มาแรงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอเลยนะคะสำหรับเก๋ไก๋สไลเดอร์ค่ะ ที่มาพร้อมกับความน่ารักและความสดใสนั่นเองล่ะค่ะ แต่ก็มีช่วงหนึ่งนะที่เธอได้หยุดทำคลิปไป ซึ่งเก๋ไก๋เองนะคะก็ได้เปิดใจทางน้ำตาค่ะ ว่ามีความกดดัน เกิดจากความไม่มั่นใจตัวเอง เพราะคำพูดคนอื่นค่ะ คิดว่าตัวเองไม่สวยกลายเป็นคนคิดมากทำให้ตัวตนหายไปหลังจากที่เก๋ไก๋ได้เลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มสไป SPD ที่คบหาดูใจกันมาหลายปี จนกลายเป็นที่สนใจของใครหลายคนค่ะ ซึ่งการเลิกกันนั้นทำให้มีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ทั้งกระแสดราม่าที่โดนถล่มโจมตีทั้งเก๋ไก๋และสไปซ์แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ผ่านเรื่องดราม่าเหล่านี้มาได้ค่ะ และล่าสุดค่ะเก๋ไก๋สไลเดอร์ก็ได้ comeback แล้วค่ะ กลับมาทำคลิปตัวเองลงใน YouTube Channel เก๋ไก๋สไลเดอร์ค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะเก๋ไก๋ก็ได้โชว์ skill การถ่ายคลิปคนเดียวครั้งแรกค่ะ โดยใช้ชื่อคลิปว่าเก๋ไก๋โชว์ skill ถ่ายคลิปคนเดียวจะรอดไหม ซึ่งในคลิปนี้นะคะเก๋ไก๋ก็ได้ทำ vlog กึ่งไปเที่ยวแล้วก็ไปเยี่ยมคุณยาย เพราะคุณยายไม่สบาย และก็ยังมีเงินไปฝากคุณแม่ 100,000 บาท เป็นรางวัลสำหรับความคิดถึงนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งหลังจากที่เก๋ไก๋ได้ปล่อยคลิปลง YouTube ไปได้ไม่นานค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นคลิปติดอันดับมาแรงอีกแล้วค่ะ อีกทั้งยอดคนติดตามก็ยังพุ่งไปถึง 16 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเก๋ไก๋ก็ได้มีการโพสต์ข้อความใต้คลิปว่า ขอบคุณสำหรับ 16 ล้าน sub แล้วค่ะ อีกทั้งยังมีคอมเมนต์ให้กำลังใจอีกหลายพันข้อความ อาทิเช่นกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะคะ อย่ากลัวการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะเดินไปคนเดียวเป็นกำลังใจให้นะคะ ติดตามอยู่เสมอ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นข้อความจากแฟนคลับที่ร่วมกันให้กำลังใจเก๋ไก๋นั่นเองแหละค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ